สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์ชวนพี่น้องมาเฮ็ดกะทิอาโวคาโดกินอยู่บ้านเนาะจ้า พิมพ์ก็สิใส่น้ำตาลทรายลงไปหน่อยหนึ่ง ความหวานก็ปรับลดได้ตามใจชอบเนาะจ้า พิมพ์สิต้มไปประมาณหนึ่งนาทีเนาะจ้ะ ใส่ใบเตยลงไปแล้วก็เกลือนิดหน่อยจ้ะ ถ้าเราใส่น้ำตาลบักพร้าวก็สิได้เป็นสีออกนวลๆเหลืองๆเนาะจ้ะ ถ้าใส่น้ำตาลทรายก็สิออกสีขาวๆแหน่จักหน่อยจ้ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิผ่าอะโวคาโดนะจ๊ะ อะโวคาโด ข้างในสิเป็นจั่งใดเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ถือว่าสวยงามอยู่จ้ะ อยู่ต่างแดนบางทีเราก็ นี่นะจ๊ะวิธีปอกของพิมพ์ บางทีเราซื้ออะโวคาโดนี่ก็บ่ได้หน่วยงามเด้อจ้ะพี่น้อง ตาดีก็ได้ตาร้ายก็เสียเนาะจ้ะ บางทีเราบ่สามารถมองเห็นได้แต่นี่ถือว่าเนื้อสวยดีจ้ะ พิมพ์ก็สิผ่ากลางเลยจ้ะ
ชิ้นนี้เราก็สิเฮ็ดคือกันนะจ๊ะ
ผ่าตรงกลาง กรีดลงไปให้ถึงก้นของเขานะจ๊ะ กรีดลงไป ชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยก็ตามใจคนกินเลยจ้า ขว้านลงไปนะจ๊ะ ได้แล้วจ้า หลังจากนั้นเราก็จัดใส่ในจานเนาะจ้ะ เอากะทิที่เรามีอยู่เทลงใส่ได้เลยจ้ะ แค่นี้เราก็ได้อะโวคาโดในน้ำกะทิกินแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นถ้าเราอยากใส่หัวกะทิสดลงไปเราก็ใส่ได้เนาะจ้ะ ซิมเบิ่งเนาะจ้าที่นี่อืมแซ่บจ้ะพี่น้อง หวานบ่หลายเนาะจ้ะ เพราะว่าพิมบ่ได้ใส่น้ำตาลหลายเนาะจ้ะ หอม หอมใบเตยเนาะจ้ะ คลิปนี้มาชวนพี่น้องเฮ็ดน้ำกะทิในอะโวคาโดเนาะจ้ะ ถ้าถูกใจลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า พ้อกันมื้อหน้า สวัสดีจ้า